สวัสดีครับ ขอนำเสนอ Competency Conceptual ครับ วันนี้อยากจะนำเสนอหัวข้อหลักการรู้ข้อมูล Data Literacy เบื้องต้นครับ ปัจจุบันครับเราคงหลีกเลี่ยงเรื่องของข้อมูลไม่ได้ และหลาย ๆ องค์กรครับกำลังขับเคลื่อนองค์กรด้วยข้อมูลเป็น Data Driven Organization ครับ การรู้ข้อมูลสามารถที่จะแบ่งออกมาเป็น สาม ส่วนใหญ่ ๆ ครับ ซึ่งเป็น สาม ส่วนที่เชื่อมโยงกันนะครับจากรูปภาพครับ Data Literacy นี้เป็นพื้นฐานเบื้องต้นที่บุคลากรในองค์กรทุกคนควรตระหนักรู้ เช่น เรื่องการอ่านและวิเคราะห์ข้อมูลเป็นครับ ปัจจุบันครับข้อมูลที่เกิดขึ้นในองค์กรนั้นถูกจัดระบบหรือออกแบบในแง่ของการนำไปใช้ในระดับหนึ่ง บุคลากรเบื้องต้นควรจะสามารถอ่านได้ว่าข้อมูลนี้กำลังบอกอะไร และวิเคราะห์ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นจากข้อมูลที่กำลังแสดงให้เราเห็นได้ว่าก่อนจะเกิดเหตุการณ์นี้มีข้อมูลอะไรหรือเกิดเหตุการณ์อะไรได้ โดยการอ่านข้อมูลและวิเคราะห์ข้อมูลด้วยตัวเองครับ ต่อมาครับก็เป็นเรื่องของการรวบรวมและการบริหารข้อมูลครับ การรวบรวมและการบริหารข้อมูลนี้ก็คือเป็นเรื่องของการ selective collection นะครับ แน่นอนครับ อันนี้อาจจะเป็นกลุ่มบุคคลหรือหน่วยงานบางอย่างมาวางโครงสร้างหรือระบบที่จะจัดทำตรงนี้ไว้ครับ เพียงแค่ว่าบุคลากรในองค์กรก็ควรรู้และเห็นความสำคัญที่จะไม่ปล่อยให้ข้อมูลสูญเสีย หรือไม่ได้ถูกรวบรวมตามระบบงานที่ออกแบบไว้ครับ งั้นการรวบรวมและการบริหารข้อมูลก็เป็นการรู้หรือตระหนักรู้เรื่องข้อมูลเป็น Data Literacy อีกเรื่องหนึ่งครับ ต่อมาครับเป็นเรื่องของการนำเสนอด้วยข้อมูลครับ รูปแบบรายงานในอดีตกับรูปแบบรายงานในปัจจุบันซึ่งเป็นเชิงของเทคโนโลยี หรือเรากำลังเรียกว่าองค์กรกำลัง transform ไปสู่ยุคดิจิทัล หรือเราเรียกว่า Digital Transformation จะนำเสนอข้อมูลในรูปแบบเราเรียกว่า Data Visualization ครับ งั้นข้อมูลจะถูกออกแบบจัดทำและเสนอที่จับต้องง่าย อ่านง่าย ประเมินผลง่าย และสามารถตัดสินใจได้อย่างง่ายๆครับ ดังนั้นหลักการเบื้องต้นที่บุคลากรส่วนใหญ่ หรือทุกคนในองค์กร ควรรู้ก็คือ การอ่านและวิเคราะห์ข้อมูลเป็น การเห็นความสำคัญของการรวบรวมและบริหารจัดการข้อมูลตามระบบที่ออกแบบไว้ พร้อมกับเลือกใช้ข้อมูลมานำเสนอ แล้วสร้างรูปแบบการนำเสนอที่ง่ายต่อการอ่าน วิเคราะห์ และตัดสินใจ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาองค์กรให้เป็นองค์กรที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูล หรือ Data Driven Organization ครับ